โอเคเปิดละ โอ้ไม่บูดเลย
ไม่บูด
มึงเข้าแมปดิ
เขาแล้ว
ไหนกูยังไม่เห็นมึง
บลอด
กูยังไม่เห็นมึงออนเลย มึงคนไหนวะ
ทีวีแมนแหน
ไหนครับผมจะมาเล่นเกมก็อดซิลล่าปัญญาอ่อนกับเพื่อนนะครับนี่เล่นไง
เอาตัวเราจะ นะ
เล่นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ผมลืมเปิดหมุน เล่นไงวะ
กูต้องมาเป็นครูสอนให้มึง
ต้องให้ช่องเลยครับบอกหน่อยครับช่องอะไร
แบ็กสุดเข้าใต้
วันนี้เราจะมาเล่นก็อดซิลล่ากับแบ็กสูนะครับ
ปิงเท่าไหร่วะไอ้เหี้ย
มันเข้าเกมยังไงวะกูยังเล่นไม่เป็น
ปิงตั้ง 165โอ้ยโคตรสุดยอดเลยว่ะ
เอาไป ภาษาเลย
ฮะ
ยังไม่เข้าเกมเลยทำไงเนี่ย
โอ้ โอ้ โอ้มึงดู
มันค้างอยู่หน้าจอเนี่ยมึงให้กูทำไงเนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ยปิงว่ะปิงตั้ง101ไอ้เหี้ยโคตรสุดยอดไอ้เหี้ย
กด skip แล้วมันยังไม่มาเลย
โคตรสุดยอดเลยว่ะปิงให้กูโอ้คอมยังไงอ๋อคอม
ปิง ปิง
สิ่งที่ทำได้รู้ไหม รู้ไหมว่ากูจะพูดว่าอะไร
ให้กูออกไหม
เข้าแล้วออกใหม่
ให้กูออกไหม
เออเข้าแล้วออกใหม่
เนี่ย
get out แล้ว get out และ on เลย
เขาออกอย่างเร็วเลย แปลกนะเนี่ยเขาออกอย่างเร็ว
มึงคิดเพื่อดูเหรอ เข้าแบบนี้เหรอ กูจะบอกเพื่อน
ศูนย์บอลไนท์ทู กอ่านถูกไหมเนี่ย
ไทยเปิดบอล
ศูนย์บอลไนท์ทู
มาแต่
อ้าวกูเข้าแมปแล้วแล้วมึงทำไมบอกตอนเนี้ย
เอาไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ยขอโทษ
ต่างคนต่างเข้าแมป
ไอ้เหี้ย
วันนี้กูจะได้เล่นไหมเนี่ย
ลมแรงจังวะไอ้เหี้ย
ไม่น่ามานั่ง
ไม่ มันจะเป็นบูทไม่ไหมวะ
บอยน่าจะ
อู้
ยังไม่เข้าเกมเลย
เข้า
ไหนมันเข้าจะเป็นยังไง
เฮลบี้บี้
นี่ไงเข้ามาละ
โอเค
มึงไม่ปรับเป็นหน้าจอแนวนอนให้กูวะ มึงหัวร้อนแล้วนะเฮ้ย
เก็บกดส้นตีน เก็บกดบาทา
เกมกวนส้นตีนอ่ะนี่ไงกดเพย์อ่ะ
กดบาทา
กดเพย์ละไงต่อ
กดเลือกคืนที่หนึ่ง คืนหนึ่งไม่เห็นหรอ
มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ยมึงออกไปอยากเลยกูกลัว
ทีวีแมนหนึ่งได้สอง
มึงออกไปเลยมึงใครเนี่ยกูกลัวมึงอ่ะ
เออนึงนะก่อนที่จะเข้าเกมกูขอบอกอย่าง
อือฮึ
ก็คือสิ่งที่มึงควรทำ ตอนกดที่หนึ่งก็คือ มึงทำอะไรเนี่ย <laughs> ทำอะไรเนี่ย
กดเล่นเฉยๆ ทำอะไรอ่ะบอกกูหน่อยเล่นยังไง
ขั้นตอนที่หนึ่งถ้ามึงเจอก็อดซิลล่าให้มึงนั้น
หนี
หนี
กูรู้แน่นอนต้องหนี
สอง สองถ้าไอตื่นตระหนกของมึงจะอยู่ที่ซ้ายล่างให้มึงดูถ้ามันถึง100
หนี
มึงจะตาย ส่วนสองก็คือ ถ้าไฟดับ มึงจะไม่สามารถใช้กล้องได้เพราะฉะนั้นมึงต้องไปเปิดไฟ สี่เอาตัวรอดในคืนที่หนึ่งห้าไม่รู้กูลืม
เปิดไฟยังไงวะ
ไฟปั่นไฟอ่ะ
เปิดยังไง กดหมุนอ่ะ
กดค้างแล้วมันก็จะปัดไปถึง100ถ้าถึง100ก็คือโอเคปลอดภัยแต่มึงก็ต้องหนีจากก็อดซิลล่าอยู่ดี
กดค้างเอาโอเค แค่เนี้ยเหรอ
ถ้าเอาชีวิตรอดให้ถึงเช้า ไปถึง6 โมงเช้าแล้วมึงก็ออกไปได้โอ้เชี่ยลมแรงชิบหายสัตว์ บ้านมึงนี่ลมแรงจังวะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไปเข้าตรงไหนเนี่ยสองคน
เออ
วิ
ไอ้เหี้ย โอ้นิ้ว
ไม่รู้ว่ามันจะเสียงดังไหมเอาเป็นว่าเราจะสองคนจะพูดดังๆแล้วกันเข้าใจไหมครับ
ใจ เป็นอะไรนี่ไอ้แว่น ไม่เรียกหนุ่มแว่นแล้วจะเรียกสาวแว่นละ
ได้ไงครับไม่รู้ลืมแล้วกดกระบาเลย
โอ้โหชิบอกไปมึงลืมหมดเลยมึงเมินไหนเจ้า
ค่าหัวใจห้า กด แล้วมันมีที่อะไรครอบหน้ากูในวงกลมเนี่ย
เออ
มันเป็นแบบเนี้ย
ช่างไม่เออดูกล้องดูกล้องดูกล้องถ้าจะรสชาติตื่นตระหนกอยู่นะ
Hey,
สอนมึงไปก็เท่านั้นอ่ะมึงไม่จำอยู่ดี
Edgar, welcome to the night shift.
แค่เนี้ยแล้วมันกดออกจากกล้อง
เออ
ไง X
Here at Pacific Storage, Lot B, or
แล้วเราต้องทำยังไงเลื่อนหาของจะบอกของเนี่ย
ลบโปสเตอร์ลบโปสเตอร์
back in the 1950s.
มึงบอกกูหน่อยมันเล่นยัง ไง
Mostly monster flicks, guys in suits stomping on miniatures, that kind of thing, you know.
ค้างที่ โปสเตอร์ แล้วมึง ไปไหน
กูอยู่หลังมึงเนี่ย
Real retro.
ตอกมึงเลยเนี่ย
จะพามึงไปรู้จักกับน้องล่า น้องหมาล่า วิ่งวิ่งมาให้วิ่งมากดวิ่งหน่อย
อ่ะกดละ
กดเปิดไฟฉาย
กดเปิดละ
อุ้ยเจอโปสเตอร์ เออ
แค่เนี้ยมันต้อง เก็บโปสเตอร์ให้ครบทุกอัน
มึงไม่รู้หรอกเว้ยกูที่เล่นมาเก้าจะ10 รอบแล้วอ่ะ
แล้วมันเล่นยังไงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ตัวเสื้อผ้าเอ2A ไปไหน
อยู่นี่
เออนั่นแหละกดลบโปสเตอร์
เก็บกัน เคารพโปสเตอร์เคารพเหรอ
อะไรอะไร
เราทำขี้อะไร ไปไปเถอะ โปสเตอร์มีกี่อันอ่ะ
มาตามกูมา
กูถามไงโปสเตอร์
ตามกูมากดวิ่งมากูเริ่มวังเวงละ เข้ามา
ของมาละ
Right. Cameras still work in a few places.
กูชนะมาเก้ารอบ แต่กูเล่นกับ
Check them off.
มึงกูรู้สึกว่ามา
You also find a lot of closet rooms around the building, you know.
แต่รอบที่ 10อาจจะไม่ชนะเพราะมีกูไง
Old dressing areas, costume storage, prep cages, the usual.
ทำไงดี
น้องล่าอยู่ไหนเนี่ยน้อง ล่า
If you need to get out of sight,
ดูให้หน่อยดิออกไปดูให้กูหน่อย
use those. Seriously,
ไม่เอา
somebody always say it's better than just
กลัวน้องล่ะ
เฮ้ย
standing out in the open.
ได้ยินเสียงละ
กลัวน้องล่ะ
If you ever hear heavy breathing
มาเดี๋ยวกูจะเป็นทีวีแมนไป
or something dragging,
สะกดจิตมันเองมึงอย่า
don't run, don't
ไม่เอาอะไรเนี่ย
stay quiet.
ตามกูมา
ชี้อะไรเนี่ ยไฟดับเหรอ
Some things in this place don't like being seen.
มาเดี๋ยวกูจะสะกดจิตน้องล่าเองกูเป็นทีวีแมนอย่ากลัว
อ๋อไอ้นั่นไง
เฮ้ยกูเข้าไปคนตาย
มา
กูมาทำ
เหี้ย
หนี มึงคิดเหรอ
มึงทำอะไรเนี่ยกูก็เดินตามมึงมาแล้วกูให้กูทำไงต่อ
มึงหนีอ่ะมึงไม่หนีอ่ะมึงเห็นกู
ไอ้เชี่ย
เปิดนั้นได้ไหม
มันตายได้กี่รอบเนี่ย
สาม
มึงอยู่ไหน
อยู่หลังมึง
มึงจะเกย์กูเหรอ
ไม่กลัว
กูก็กลัว
<laughs> บอกไม่กลัวเชี่ย
ต่างคนต่างกลัวไอ้สัตว์
เราตายแบบช้าๆดีไหมเพื่อน แบบให้ค่าหัวใจมันถึง100เราก็ตายแบบช้าๆ เอาไหมเพื่อน
ไฟดับมันดูกล้องไม่ได้
กูกลัว
มึงก็พากูไปเปิดไฟดี หรือให้กูเปิดหน้ามึงฮะฮะ
<laughs> มึงต่อย
ไงฮะ
ไม่ได้มึงก็รู้
ต่อยรอบเกมได้เว้ย เอาไหม
ฮะ มึงได้เปิดแชทไว้ไหม
ไม่ได้เปิด
เอาไอ้เหี้ยนึกว่ามึงเปิด
ไม่จะเปิดทำไม
กดอีโมดไม่ได้เอา
มึงพากูไปเปิดไฟเดี๋ยวนี้มา
อีเม
มันดูยังไงว่าก็อดซิลล่าจะมา
เข้ามาก่อนดีไหม กูไม่ไว้ใจก็อดซิลล่าว่ะมันเป็น AI อ่ะมันเดินมั่วไปหมดเลย
เหรอ
<laughs> กดดันกูมากกว่าเดิม <laughs> ยิ่งเป็นหน้าเกย์ยิ่งกดดันกูอยู่ในความมืดหน้าเกย์เลย กูว่ากู
37แล้ว38แล้ว39
ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย
ปิดไฟก่อน
ไม่ได้ยินเสียงไหมเพื่อน
ไฟก่อน
ไม่ได้ยินเสียงไหม
นี่จะ ดังเกินดังเกิน
เอ้า เอ้า
เดี๋ยวคนละเสียงละคนละเสียงละเดี๋ยวช่องกูบิน
กลัวช่องมึงบินขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เพื่อน
อะไร
<laughs> เอาไงดีอ่ะถ้ามึงคิดว่าคุ้มไหม$30
มึงก็พากูไปเปิดไฟดี
30 มึงคิดว่า$30มันคุ้มไหมกับเดินกับเงิน
ทั้งคลิปเราจะมานั่งคุยกันแค่เนี้ยเหรอ
กูกลัวว่ะไปงั้นทำเพื่อคนดู ตามข้ามา ข้าคือเทพเจ้าแห่งความเกย์ หรือเรียกว่าอาจารย์โกเกย์ก็ได้ อยู่ไหน
กู
มึงอยู่ไหน
มาหาเครื่อง
กูเข้าห้องน้ำเนี่ย
อยู่เครื่องปั่นไฟเนี่ย
เอาอีกเนี่ย
ปั่นละ
โอเคขอบคุณ
มันปั่นช้าอย่างเลยวะ
เอาให้ถึง100เลยนะ เอาถึง100เพราะตอนนี้กูจะตายห่าแล้วถ้า
ไฟก่อน เจ็ดบิต เต็มละเต็มละ
มากลับมากลับมากลับมา
ไหน 50อยู่50อยู่
ไป
จะตายแล้ว วิ่ง
ไอ้รูปขึ้นหน้ามึงไหมไอ้รูปขึ้นหน้ามึงไหม
ขึ้นดิ
มึงก็กลับมาดิ กลับมากลับมา
กลับ
ละทิ้งไฟละทิ้งไฟและห่วง
ไปทางไหนวะ
ทางเดิมที่มึงมา
ลืมแล้ว
เอา ทางไปห้องน้ำนั่นน่ะ
อ๋อเห็นละเห็นละ
กลับมากลับมาเร็วเร็วเร็ว
เปิดประตู
เฮ้ยมึงไปไหน อยู่ข้างหน้ามึง เดินเดินเดินตรงมาเดินตรงมา เออเออลงมาลงมาเออนั่น กล้องมาดูกล้อง
กล้องอยู่ไหน
ก็ดูกล้องเลย ดูรถอะไรของมึง ค่านั้นมึงเท่าไหร่
98เมื่อกี้เกือบตาย
ตายแล้ว ตายโหงแล้ว อุ้ย อุ้ยเจอน้องล่า
น้องล่าอยู่ไหนอะ
น้องล่าอยู่ห้อง RB ห้องเก็บข้อมูล ถ้ามันมีแต่กล่องเก็บของวะ อุ้ย น้องล่าร่างทอง
เปลี่ยนกล้องไม่ได้เนี่ย
อุ้ยน้องล่าร่างทอง ภาพไม่กากเลยว่ะเดี๋ยวกูไปโฟกัสเป็นกู
ไฟกลับมาละปิดไฟแม่งเลย
เฮ้ยเจอ น้องล่า
อันนี้คือเหี้ยอะไรเนี่ย รู
ห้องคอม
ฮิ
ทำอะไรมึงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเดินเล่นเนี่ย อุ้ยแบตกูจะหมดชาร์จแบตไหม
มึง ไปดู
มีที่ชาร์จแบตไหม
มึงไปดูที่ถังขยะดิ
ไม่ไปเว้ย ใครเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ตกใจ
อยู่ไหนเนี่ย กูอยากไปปั่นไฟแล้วก็กลัวเนี่ย
กูก็กลัวเนี่ย
ให้กูทำ
ไม่กล้าหาโปสเตอร์แล้วเนี่ยกูไม่กล้าไปต่อแล้วเนี่ยเคสไอ้เหี้ยเคสโทรศัพท์กูแม่งละลาย
ไงต่อ แล้วเกมนี้มันจะจบ เกมนี้มันจะจบยังไงวะเนี่ย มันจะเล่นไปชั่วโมงไม่ได้นะ
เอาชีวิตรอด มันก็รู้ แต่เขาก่อนกูเอาชีวิตรอดแค่16 นาทีเองด้วยการ
แล้วเวลามันดูตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ย
ที่หายอะไร
ไม่ได้ยินเสียงฝีเท้ามัน ฝีเท้ามันอะ
ถ้าเราเปิดไฟมันจะเห็นไหม
ไม่ เดี๋ยวในความมืดมันก็เห็น เพราะฉะนั้น
เปิดไว้
ปิดไฟ เพราะฉะนั้นปิดไม่มีประโยชน์หรอกไร้ประโยชน์ด้วยซ้ำ
เปิดไฟเถอะไปไหม เปิดไฟกับกู
มา ไปด้วยกัน มาด้วยกันไปด้วยกันมา
ไปละไปละ วิ่ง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 อุ้ยอุ้ยติด
เข้าน้ำเข้าน้ำเข้าน้ำมาที่ห้องน้ำ
ไม่ทันกูเดินมาละ
อยู่ที่โถเยี่ยวเยี่ยวกันปวดเยี่ยว เยี่ยวก่อนปวดเยี่ยว กูไม่ได้เสียงว้าวว้าวกับฝีเท้าที่เร็วขึ้นที่มึงเหมือนกัน เดี๋ยวกูเยี่ยวเสร็จ โบมึงเป็นน้องใหม่นะมึงเป็นน้องเก่าละ
โอ้ตาย อยู่ไหนวะยังไม่เห็นอะไรเลย กูเปิดเสียงดังที่หูคนดูกูเต้นระบำแล้ว
ที่หูเต้นระบำ
มึงจำคำกูไว้นะกูจะไม่ไปเปิดไฟอีกละ
ไม่เพื่อนมาด้วยกัน
มึงไปคนเดียวเลยกูไม่ไปละ
มาด้วยกันไปด้วยกันเพื่อน อุ้ยน้องล่า เอาไอ้เหี้ยหายไปละ
น้องลายอยู่ตรงไหน
อยู่ห้องคอมแล้วตอนนี้ออกมาละ
กูห้องปั่นไฟไม่มี
ไปปั่นเร็วๆไปปั่นเดี๋ยวกูดูเดี๋ยวกูห้อง
ไม่มี ไม่มี มึงไปแหละกูไม่ไปกลัว ตายมารอบนึงละ
มันอยู่ทางขวามึงอ้อมไปทางซ้ายดิ
เหลือชีวิตเดียวไม่เอาน่ากลัว
เออเป็นไงล่ะบอกเป็นยาอ่อนเป็นไง จบ
ไม่น่าพูดเลยน้องว่าน่ากลัวจริง
กล้าท้าทายมันได้ไง
ไม่ไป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 
มึงเห็นไอ้ถังขยะตรงนั้นไหมมึงไปดูใกล้ๆดิ
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
มึงไปดูใกล้ๆดิมันอยู่แค่นิดเดียวเองนี่มาข้างหน้ากูมึงไปดู
ไม่ไป ไม่ไปเว้ย
เพื่อนกูบอกมึงได้คำ
ไง
อยู่นี่พูดไม่ทันขาดคำ
เป็นไงตาย
พูดไม่ทันขาดคำครับอ้ายกูเหลือชีวิตเดียว
ศูนย์
มาด้วยกันไปด้วยกันเว้ยคลิปนี้เป็นคลิปที่สั้นที่สุด
ก ดอันเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย อันไหนอะซ้ายหรือขวา
คลิป กด
รัน return to lobby ดูเพื่อน
ดู โอเค
I love you กูเกลียดมึง
เฮ้ย
How you end up here ไม่ตอบ
มาด้วยกันไปด้วยกันมาด้วยกัน เพื่อน
ไม่ตอบไม่ต้องถามกูไม่ตอบ
เพื่อนมึงห้ามตาย เพื่อนมึงห้ามตาย
ตายกูจบคลิปเลย
คลิปนี้เป็นคลิปที่สั้นที่สุดที่มึงเคยทำแล้วใช่ไหม
ใช่ดีสุดที่ทำแค่นี้แหละ
สั้นกว่าช็อตสั้นกว่าคลิปช็อตมึงอีก
น่าจะยาวสุดในคลิปช่องกูละ14 นาทีแล้วเนี่ย
อู้เร็วจังวะคลิปมันห้ามเกิน15 นาทีใช่ป่ะโอเคงั้นกูรีบตาย
พันไฟ
แม่ แม่มันไล่หนู มันไม่เห็น
มันอยู่หลังมึงอะตายตายเรียบร้อย บอกเลยนะครับเกมฟักยูมากเลยเฮียไปตัดต่อละ